ฮัลโหลเพื่อนอาทิตย์นี้จะไปทะเลพรุ่งนี้ไปหาซื้อของกัน
ได้เลยเพื่อนพรุ่งนี้เจอกัน
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แมคโครนะฮะเพื่อที่จะมาซื้อของไปเที่ยวทะเลกันไงเพื่อน
ไปทะเลเหรอ
ถูกต้องครับ
แล้วข้างในมีอะไรบ้างอะเพื่อน
มีของให้เลือกเยอะแยะเลยเพื่อน
จริงปะเนี่ย
เข้าไปดูข้างในดีกว่า
เข้าไปเลยครับผมไป
ไปครับ นี่ไงเพื่อนแมคโครส่งสุขรับซัมเมอร์
ว้าว ของลดราคาเพียบเลยเนี่ย
ยังมีรถมากกว่านี้อีกเพื่อน
จริงเหรอ
ไปต่อ โอ้ดูของเขาดิเพื่อน
เดี๋ยว
อะไรครับ
แมคโครจัดให้
เพื่อผู้ประกอบการร้านค้าปลีกและโชห่วย
โดยเฉพาะเลยที่นี่เนี่ยเขามีสินค้าราคาพิเศษเพราะว่าแมคโครทำราคาที่ดีให้กับผู้ประกอบการ เอาไปขายเพื่อทำกำไรได้ด้วยนะเพื่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะมากแถมยังมีราคาพิเศษให้ด้วย
ดีเลยผมกำลังอยากได้อยู่พอดีเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
แล้วอยากได้อะไร
ผมอยากได้พัดลม
ทำไมถึงพัดลมอ่ะ
ก็ผมยังไม่มีแฟนไง
ก็ผมยังไม่มีแฟนไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
อะไร
มีโปรติดอยู่ทุกที่เลยเนี่ย
ก็ใช่ไงราคาขายส่งถูกทุกวัน
และยิ่งซื้อยิ่งถูก
ใช่
โอ้ถ้างั้นก็คุ้มกับผู้ประกอบการเลยอ่ะ
ซัมเมอร์นี้ถ้าซื้อสินค้าเครื่องดื่มที่ร่วมรายการรับแมคโครพอยต์เพิ่มด้วยนะ รับเพิ่มคูณ 2 ไปเลย
เราจะเรียกไงให้ถูกอ่ะเอาหมดเลยไหม
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย
รอแป๊บหนึ่ง
ไปไหน
ไปเอารถมาเพิ่ม
ผลไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะพี่เข้ม
นี่สักหนึ่งเพลงไหม
เพลงอะไรอ่ะ
ส้มส้มส้มมะละกอมะละกอมะละกอ
บักซีดาบักซีดาบักซีดา
ตัวที่ได้มาจากไหนอ่ะโอ้
เฮ้ย จอดตรงนี้ก่อนนี่ เทศกาลมะม่วงก็มีนะ
คุณภาพดีส่งตรงจากสวน
และนอกจากมะม่วงแล้วเนี่ยก็ยังมีผลไม้อีกหลายชนิดทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะ
ก็คือมาที่นี่ก็ครบจริงๆแหละอย่างที่พูดไปหลายรอบมาก
ครบคุ้ม
ทางนี้ watermelon
คือ
แตงโมไงแตงโมถูกแล้ว
โตแมง แตงโมถูกแล้ว
นี่ก็คือมี selected ด้วยคือเราคัดสรรมาเพื่อคุณ
เพราะฉะนั้นเอามาสัก3 ลูก
โอ้โหตรงนี้มีอาหารทะเลด้วย โอ้ย สดๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วมาที่นี่เนี่ยมีครบเลยทั้งกุ้งหอยปูปลา
โอ้โหคุณภาพดีแบบนี้มาที่เดียวครบคุ้มใช่ไหมครับพี่เข้ม
ใช่แล้วยิ่งถ้าเป็นเจ้าของร้านมาซื้อนะแล้วเอาไปทำขายเนี่ยยิ่งเป็นกำไร
ว้าว
มีครบทั้งอาหารทะเลแล้วก็ปลาน้ำเค็มแล้วก็ปลาน้ำจืดมีครบเลยนี่รู้ไหมว่าปลานี้นักเลงมากเลยนะ
ทำไมถึงปลานักเลง
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าอะไรปลากระพง
ปลากระพงจัมโบ้
ไป เอาไหมเนี่ย
เอาแต่ว่าเราต้องไปเอาถุงตรงนั้นก่อน
ต้องใส่ถุง เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วก็จอดเลยเพื่อน
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราขอจ่ายเองเพราะว่าเรามีบัตรสมาชิกแมคโครพร้อมสิทธิพิเศษอีกเพียบเลยเพื่อน
ไป โอ้โหผมอ่ะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนไปทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็สมัครตรงนี้แหละแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วได้เป็นสมาชิกเลยเป็นสมาชิกดีกว่าได้ซื้อราคาพิเศษแถมยังแลกรับส่วนลดได้ด้วย
และยังสะสมแมคโครพอยต์ได้ด้วยนะเพื่อนรุ้นรับรางวัลพิเศษอีกเพียบเลย
อ้าว
แมคโครส่งสุขรับซัมเมอร์
งั้นวันนี้เราจ่าย
ไม่เอาผมจ่าย
ไม่ต้องเราจ่ายดีกว่า
สมาชิกผมครับพี่
กดให้ผมเลยครับกดให้ผมเลยครับ
เพื่อนทำอะไรอยู่ครับทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องครับ
ผมเล่นเกมยิงเป็ดอยู่แอปของแมคโครได้ของรางวัลด้วยเนี่ยดูดิ
อ๋อเหรอ
ใช่ดิ
ขอเล่นบ้างดิ
เฮ้ยเข้มยาเข้ม
ขอเล่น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 
รางวัลผม
ก็เพื่อนจะได้คะแนนไง
โหลดมาเล่นเอง